เอาเรามีแฟนคลับนะตอนเนี้ย เขาเรียกว่าน้องไททันรู้ป่ะจริงเพราะอะไรวะเพราะเมื่อวานไม่ใช่ไอ้บ้าเมื่อวานผมลงรูปที่เราใช้กล้องส่องไททันไง
โห ตัวใหญ่เหรอ เออ
ก็เลยเรียกเราว่าน้องไททัน น่ารักป่ะ เขาไม่เรียกไททันเขาออกไททันไททันน้องไททัน
เอออย่าเป็นไททันไอ้นั่นแล้วกัน
ไม่เป็นเขาใช้คำว่าน้องไทเขาใช้คำว่าน้องไททัน
การ์ตูนอะการ์ตูนที่มันเป็นอย่าง
ผมอยากทำได้เหมือนน้องไททัน ไททันไหนวะ
ไททันไหนลูกพี่
ก็เด็กลงเขาบอกว่าที่ใช้ทำกุญแจดอกหายอ๋ออันนั้นเป็นเครื่องมือเขาไม่ชื่อไททันเขาชื่อน้องอุ้ม อันนี้นิสสันอเมร่านะครับโทโบ เย่เปิดประตูเลยครับ
เย้
มีเลยฝากถึงน้องไททันไหม
หนูเหรอ
ไม่ใช่พูดเล่น มีเลยฝากถึงพี่ๆน้องๆไหม
มาเรียนกันได้นะคะทุกคน
เท่นะเนี่ยท่าเนี้ย
อาจารย์สอนดีมาก
ท่านี้เท่จริงๆเนี่ย
ถึงจะดุไปหน่อยแต่ก็ตั้งใจสอนค่ะ
เอ๊ะโอ้โหน่ารักจริงๆเลย วันนี้เรียนที่ไหนแล้วจำได้ไหม ลืมหมดแล้วเหรอ
3 อาทิตย์แล้วมั้ง
ได้ถามที่แล้ว ยากขึ้นเรื่อยๆไหมหรือว่ามียากบ้างง่ายบ้าง
รายละเอียดเพิ่มมากขึ้นค่ะเจาะลึกมากขึ้น
โอ้ยพูดจาดีนะเนี่ยตั้งแต่คบกันมาสาวลิศเนี่ย <laughs> อ่ะไป
ขอบคุณค่ะ